สบายดีท่านผู้ชม <laughs> ไอ้ยังลุงบ่น่ะนะ
แต่สิให้พัวมาผู้เดียวยังพัวบ่มือ เออก็ลง
<laughs> คือมาจ่งผมยาว
มาแล้วก็ขึ้นมาเขานึกว่าจู
<laughs> ก็จนลง
ขึ้นมา
เป็นได้ป้าสบายดี ป้าบ่ได้เห็นกันเหมือนเป็นปีผมว่า โอ้งามขึ้นกว่าเก่าจนลง ลุงก็หล่อกว่าเก่าเนาะ
นำลงมาบังคับ
ป้าอ้ายพอดีแท็กพี่น้องอ้ายผู้ทิศผู้ป้าผู้เสียชีวิตนะยังนั่นน่ะ ป้า
เนี่ย
พอมึงมามาขึ้นมากินข้าว
ตัวนี้ตัวมันขับ
อิหยัง
ปล่อยกุ้ง
อุ้ยเอามาเอามาเอาขึ้นมา ว่าตำสื่อขวยข่อยได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> ข่อยบ่กินดิบ อะขวยข่อยครึ่งหนึ่งเด้อ
ไม่มีการครัวอยู่นี่
แบ่งแบ่งขวข่อยบ่กินดิบ
แต่สิเสพเนาะ
มา ข่อยบ่ได้กินดิบแต่โดนแล้ว
น้ำลายแตกแล้ว ใช่บุกินดิบแล้วก็บุกิน
อืมมามามาขึ้นมาปั้นข้าวข่อยป่นกบฮักกันแล้วอาลวกผักฮักกันแล้วไปเก็บหมากแค่มาให้อาลวก
ลาเมื่อนะเฮากับป้าเมื่อหมัดเข่านะป้า แม่เรายังบ่แล้วอยู่
<laughs> มีป่นกบแล้วก็ ลวกอ่าดอกแค่ลวกหมากแค่แล้วก็เผาหมากลิ้นไหม้พี่น้องของโปรดประโยชน์เยอะ แล้วก็หมักบวบนำ อันนี้กุ้งป้าเอามาพี่น้อง ลุงกับป้าเพิ่น มาจากกรุงเทพเพิ่นมาเกี่ยวข้าวอันนี้ป่นกบพี่น้อง ต้มกบแต่เมื่อคืนอันนี้อันนี้ปิ้งไก่น้องแคท ข้าวต้มเจ๊ดำ
ว่าปีกไก่อัน
ปิ้งไก่น้องแคท <laughs> เขาไปตลาดอันมันบ้านปัง
แค่แบบบ่ได้ปี แม่ยังกินน่ะอยู่ห่อใหญ่แท้น่ะ
ป่นกบ ป่นกบป่นกบ
บ่แล้วห่อน่ะ
ห่อยัง
เด้
ใช่ ข้าวต้มนะ
โอ้ยนั่นแหละหัวซุปลงหันนาน่ะ
ต้ม
อันนี้ขัวพี่น้องเพราะเขาบอกกินดิบ
ใส่เอาเกิบลูกมาใส่เอาเกิบแล้วมึงหาหมัดเขาเอากับป้าแล้วแล้วสุดเลย
ออกมาแม่ เอาไปเปิ้ลนะ เออได้ไง
พอมึงเอ้ยมึงกินข้าวเฮ้ย
ออกมา
มาเอามาลูกมา แตกสุดๆใช้อีเขียว
ไปปอกกันหมูไอติม
เบิ้งอ่ะมันเข้าไปซอกในเฮือนป้านะเบิ้ง อีเขียวออกมาโอ้ยกูสิไปเอาน้องมันก่อน ร้อยไปเอาน้องมันร้อย
จะได้เหรอ ฮะ
แกมาเด้อมาเด้อปนกบแล้วนี่
ผู้อาติบข่าวอา
เราเพิ่นอยากกินกบคอยนะโอ้ยผมบ่เคยกินจักเทื่อบอกกบ
นี่แล้วนี่นะ
ลุงนะ
คอยนี่แหละ
ข่าวรถปะ
ผมไม่เคยกินกบจักเทื่อ
มาบ่กิน
เจ้าน่ะบอกกินกบบ่
ผมบ่เคยกิน
โอ้
เพราะว่าจะเป็นปอบเลยเออถ้าชอบเอาไปเชียร์
โอ้ย
<laughs>
ชอบ
เออ เจ้าที่เขาละ อิ่มกันยังว่าเอ้ยบังคับให้กิน
มา คือบตัดผมเนาะ คือบตัดเอง
โอ้ ตอนนี้ยังบ่ทามกินข้าว
ตัดหมดคอบุคคลวะจังชิแล้ว
นี่นะอาหารตัดผม
มันบ่ได้ทามกินข้าวจังนั้นเราก็สิว่าเลยฮะ
รัดมันเฮียงเด้
ข่อยมุด
มามาขึ้นมาขึ้นมา
ข่อยมุดมัด
มาได้มาได้
อะไร
มาเอานะซะนะ
นั้นตัดผมออกกับบลอแล้วเนาะ
เว้ย เมียน่ะว่าคัดจงผมเดี๋ยวนี้แต่มาหากันไปมาเล่นข่อยก็บ่เอาดอกเมียขึ้นตายคือว่า
เดี๋ยวมันจะจอยอ่ะผมกิน
จอยได้ตากแดด ยืมมุ้งเนาะ
อัน ต้มกบนั่นยังน้อยหนึ่งได้น่ะนะอ้ายกินเมื่อคืนขอละอุ่นไว้
ลมบ่พัดตายแล้วคน พวกก้อยกุ้งก็มามาก็มา
เอาออกก้อนข้าวต้มนะอ่ะ
ขึ้นมาเลยไหม
มาเอามาเว้ยเดี๋ยวมากินน้ำกันนี่
เอาไว้พาทิบขาว
ขึ้นมามาหลายหลายคน
กินแล้วก็มากินก้อยกุ้งเลยมา
บอก
ใส่น้องเลย
เอาเด้
เปิดเปิด
ได้บ่ใส่
ใช่ได้เกี่ยวบ่
ใส่ตุ้มเดียวก็ยังได้บักหลายๆเลย
ยัง
ลาอันนั่งดีๆลูกอย่าควงไรเอาขางขาวลูก
พระเจ้าเขาก็เริ่มตัด เมื่อวานเนี่ย
มาบักวิน
ข่อยบอกว่า
เออคือมัน
ช้อนให้ไอ้แก้วใช่แน่ไอ้แก้วเราไม่เคยใช้เขาไปใช้
ยังไงน่ะไปเอามา
ปาด
ของอีดำ
ป้าอย่าออกมาจะอยู่ในป้านะ
อัน กินน้ำเฮาเด็กกระตุ้มใหญ่นั่นบ่แม่นกระตุ้มน้อยนะ
มา สำบายดีพี่น้องบดีปลาลุงเลยล่ะ
คนถามมึงด้วยป้านะป้าอย่า
กระตุ้มแบบเฮาถือ
สบายดีแล้ว
เอาไปปุ่มลงตุ้มตุ้มเดียวนะ
เอาลุงบอกกินติ
ตุ้มเดียวนะ
เอากินแล้วก็มา
ถ้าป่นกบได้เจ้าผู้อยากป่นกบนะ
กินแล้วก็มา
ป่นกบเต็มถ้วยหนึ่ง
อืม
คนกบทั้งนั้น
มามา
เชมกินหมด
มาพอมึง
โอ้ยพาไปสิไปแก้เสือมันกบต้นน้อยๆ
มา
สิไปแก้เสือกบจังได
มาไหม
อันยังพยามาน่ะ
เอาเอาของอีดำ
ปา
อ้าวบอกกินเนาะ
มาแม่
จอมึงอิ่มแล้ว
แม่บักไก่
กินเลยเดี๋ยวมือห้ามัดขา
บาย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  บายบาย
โอ้ยมันพอลงมัดแต่เช้าค่ะ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวแต่มาต่างมาแต่เช้า
ไอ้แก้วว่ะเค็มเลย เค็ม
นับเข้ามาอีกปะ
อันอีตวนโทรมา
ย่างโลดนี่แหละ
ตวนโทรมาเจ้านั้นมาอันมา
นับเข้ามา คุณคุณ
ที่ลงไปหาไอ้แคทเพิ่นว่าผัวเพิ่นแชร์มาพี่เพิ่นว่า
มาแล้วน้องได้หาบแล้ว
ของเฮากะขายผูดประมัดสวยเมื่อวาน
แก้ว หมักลิ้นไหมก็มีไหน
มักลิไหม้มักอันนะ
อิ่มว่าพอดี
โอ้ย
เหล่าเมื่อคืนเดี๋ยวว่าเราลุกไม่ได้ฉันน้ำเมื่อเช้าเราชิว่าสมุมา
มืออิ่มกินเบิด
เรากินเหล้าเมื่อคืน
มาเอามาอิ่มแล้วจะกินแล้ว
ก่อนย่าโทรมาน่ะ
อ้าวเออ กินแล้วก็มามาเฮาสิเขากินเอง
คอยนะคุยแหละแบตมันเมิดมันตัดปูด
เนี่ยน้ำเขาแต่พอเลย
เอา
แน่คอยว่า
อยาก
ฮะ
ย่าก็เลย
ไปเอาวุ้น
เออ
กะพี
เขาก็
ยัก
มาบุญบ้าน
ข้างบนเหรอ
นั่น
ตัดเขากันทั้งหมด
มากระต้มนั่นอยากกินข้าวต้มซาอยู่บ้านเลยก็ได้
เดี๋ยวสั่งแล้ว
ตัดปูดไปแล้วแบตเอาวะ
พี่น้องขายลูกชิ้นแล้วก็พิง
จนได้ขึ้นไปชัด
มันโทรไป
หืม
เอาขายลูก
ให้มาเปิดนี่
ไป
ชิ้นแน่
กินเพชร
ไป บุญบ้านนี่
จะสิกินในสับอันกินใน
กินนี่แหละกินได้เบิด
นี่ไก่เด้อ
กินแล้วเจ็บหลัง
อะไร เพชรที่เก่าอะไร
เจอแมวนะนั่นนั่น
อยู่ไทยก็เจ็บ
เอาตัวนี้ อีหลา
เบิ่งก่อนนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอสิอุ้มเอาแมวเถอะนี่เบิ่ง
อีหลาจะกินตัวนี้บ่ กินอยู่บ่
กินรถ
ถ้าสิจมมันเอาแมวลงไว้
ย่อ เหตุงานย่อนักบ่
ต้มกบ
ไปเมื่อนะลูกปะ
น่ะน่ะ
นั่งนั่งเห็นกลุ่มบ่แล้ว
เอา
มันบ่มีซ้ำ
เอามาได้พูดไปเกี่ยวเอา
เอ็นน่ะนะ
มันบ่มีซ้ำกระสอบข้าวดอกเฮ็ดงานน่ะมันมีนักเกินหัน
แม่สิมาหมัดเขา
อ่า
หักคุดก้นน่ะมีอยู่เฮ็ดนานพัก
ชนมัน
แต่บ่ได้ย่อดอกอันนั้นนัก
อืม
ว่าสิเมื่อเอาน้องเจ้า
เฮ็ด
อีบุกี้มาอย่าง
แซ่บ
อันใด
คือบุญไม่เท่า
กิน
ไอ้แก้วให้ข่อยว่ามันเค็ม
อืมแซ่บ
เค็มอยู่อ่ะ
อันโยมบ่บ่กินบ่บ่เอาเลย
บ่บ่
ไอวิน
เบิ่งแน่น้องจะไปอันบุญชงเหอะบ่เนาะ
ไอ้แก้วว่าให้ข่อยว่าเค็มจนขม
หามึงรู้น้องไปบุญชงเหอะบ่
ข่อยบ่ได้ถือไปได้คันแนวนั้นข่อยว่า
เรื่องมันมา
รถบ่หิบ่จอดนะ
อืม
ไอ้จะบุญส่งเรือ
นิดไม้สองหมางเขาดิ
ยังยังมันวิทย์บ่
อืมกินไม่ท้องมา บ้านี่น่ะ
ยังมือสุดท้ายแล้วมื้อนี้สนุ
บ้าง
ป้าบ่เป็น
มาน
เออ
ข่อยบ่เคยกิน
เคยกินซีมึง
วันนี้ของ
จังหวะ
ข่อยยันขม
เออนี่นี่ก่อน
อืม
แนวข่อยบ่กินข่อยบ่เคยกินแล้วข่อยบ่กินไอ้แก้วให้
กินกินแล้วบ่ข่าวเนาะ
ก็เรียกก่อน
กินกับหยัง
โอ้ยไก่เกี่ยวคาบเดียว
รถจ้าง
อืมโห
อืมคาบแรงเลยก็เอามาลงหน้าชุมเพิ่นนี่น่ะ
ของกุ้งในน้องเจ้าของเนาะใส่ตุ่มเดียว
คนทำสิว่าบ่
บ่จะขับชุบเนาะ
ก็เอาบันได้ละ
อันนี้สิไปได้
อืม มันก็เอาไปง่ายฮะ
ถ้าแม่นว่าซุกวัดทงก็ห้ามวัดทงของเฮาน่ะ
พอมึงจะมือไปเอามากินเลยเฮ้ย
ไปใช่เลยให้
เออ
ให้แก้วไปยามมาไว้ให้
น้องป่ะ
ห้อยกันละลายแล้ว
อืม จังมือพยายามไปชวนลุงใส่จุ
ขึ้นไปอีกแล้ว
ใส่จักช่องตุ่มเลยเนาะขนาดตุ่มเดียวยัง
มันมาอยากเมื่อ
เขาเฮ็ด
เนื้อ
เฮ้ย
มากเขาก็แบ่งไว้ให้ชูนั่นนะ
ตุ่มมีอยู่สองตุ่ม
เนี่ย
ชุมนอกนะไหม
สอนเลย
หาเมื่อมาแม่สิลงหมัดเข่านี่
ไปนอนอยู่นอกบ่ ไปนอนอยู่เฮือนนอกบ่
เฮ้อไปนอนอยู่บ้าน
มา
อืม
มันบอกทันแล้วพี่
เมื่อนะ
อยู่พุ่นกันนอนกับ
ฮะ มาขึ้นกันสิเมื่อ
แก้วมาพี่กันนอนผู้เดียวคือเจ้ามีคน
ข้าวไม่ใช่เหรอ ไม่บ้าเหรอ เรื่องครับ มันคือแล้ว
อ่านะ
ตัดเขาอีกบ่มือ
ปาด
จับดีๆเฮ้ย
ไปไอ้เจ๊เลยตามเขาบ่เป็นเขาจะมา
เออจับ
เดี๋ยวว่าตัดน้ำเพียง เกี่ยวกับพี่อ่อน
เอาไป
พอเฒ่าบ่ได้มาบ่
อืม
อ๋อ
ว่านี่เห็นผ่าน ไปทั้งขึ้นทั้งสวรรค์
ไม้ผาถิ่นบ่
ไปว่าง
อืม
ไปกับเมียได้ไปกับผู้ใด
ไม้ผาถิ่นแล้วเอาล่ะ บายบายร้อยเนี่ย
เดี๋ยวลงมานั่ง
พี่อีร้อยอยู่พี่
บายบายมันอีร้อยนะ
ที่สวยงาม
บายบายมัน
บ๊ายบาย
เอ๊ะ
สองขวด
เออ
ดูแลจะไปบ่
ที่ได้
ดูแลโทรศัพท์ เป็นตัวใดบ่
นั่นแหละค่ะอันนี้ก็คอยให้เบอร์เพศแล้ว
แม่ผมว่า
แล้วมาละ
มุน
พ่อเลยนะ
ยาแล้ว
เอา
พี่ก็อยากกินของแพ้มา
อืม
เพื่อให้มันกินกับข้าวมา
กินกาแฟยามเช้า
เขาทุบซ้ำให้อยู่ใช่นี่อยู่ในนี่
โอ้ยบ่กินกับบ่
สั่นน่ะกินไม่ได้ จะขวดน้ำเลยเด้อ
เปิดเนาะ
จะลง กินแล้วใจสั่นเนาะน่ะ
น่าน่าคิด
เลี้ยงแต่ฉัน
ผมน้ำเย็นอยู่อะไรผม
เด้ออันนี้นะ
ผมอยู่ตาราง
เพื่อนมาโก้กว้างกินอยู่เที่ยง
ห่วยอยู่เที่ยงแล้ว
ก็เคยแม่ตรงนี้คือออกออกไปทางนั้น
ก้อยกุ้งคักเด้อกูมัก
คอย ในหลังไปเบิด
ไทเฮือนนั่นผัดบ่อยากว่าซะ
มันจะออกเข้ามา
ถ้าไปบัด
อย่าให้มันหลุด
เพชรคนกบ
มามาปุกกี้ มามาลูก
อืม ก้อยกุ้งกินก็มากเออคักแล้ว
เอาไว้ตอนสุดท้ายแล้ว
เบิ้งจิ้ม
มากินใหม่ครับคนกบ ขี่รถมาเมื่อคืนโอ้ยกบกูเมาอยู่
พอละหมักกินกับแกงหน่อไม้
ทางไหนไก่วะ
เมื่อคืนนี่แกอ่ามื้อวานนี่ตอน
เอาสด สอนหน่อไม้มันนะ
ไปทางทางไหนไก่วะ
เที่ยงนั่น ออกมาเอาหน่อไม้อยู่หน้าเมื่อแกง
เนี่ย
ก็ไปมาบวกก็ไปทางนี้ไป
ไปที่แล้วไก่
ตอนนี้ถ้าไก่มันออกไปนี่ก็แม่นลูก
เออลัดไปนี่ก็นะปังน้อยเชื่อครับ
แซ่บไปเลย
เชื่อกันน้องปังใหญ่คือว่า
ผมจิตใจนะฮะ มา
อืมเออ
นั่งหมากลากโกกกับผม
ได้เอาแม่อยู่เมื่อแม่แห้ง
อืม
แม่เรื่อง
ยัง เดิน
มันเลยกินสำบายแล้วเลยกิน
พม่าเดินจิ้ม
ลองหมากกับผมแห้งเนาะลองลองสดเนาะ
ไก่ไทยคนนี่เนาะ
บ่มีกระปู
นี่แล้วแกผูกของใหญ่เลยนี่ผูก โอ้ อ่านี่เยอะ
เอาไปต่อเหรอลูก
นี่มันชอบไม่ไกลมากนะมันพังให้มันกินข้าวไหม้ก่อนหรอก
ขึ้นแล้ว
จะวนเอาเมื่อแล้ว
ยัง
ก็ไปผูกมันไว้บอก
บริผูกแล้วปล่อย กินของเนี่ยว่ามันเสียบ่ได้ ของกินทั้งไก่
มองไม่เห็นเลย
ไอ้น้องมา
เกลือบ่
มัดเข่าซอยพี่น้อง
อืมยัง
มัดเข่าเปียก
มาเกลือจีดำ
ยังเนาะ
ไป
ไอ้น้องเขามีหกคน อยู่ในน้องซาลา
ตายคนนึงบ่
เอื้อยกกน่ะเสียแล้ว มันมีอ้าย รีวิวบริเบิงอ้ายกก
จะกินแล้ว ปนกบแล้วมามา
แล้วก็ มีน้องชายอีกสองคน
จะกินกันยัง
มาเริ่ม
กินกันยัง
ครับ ยัง ได้แนวอยู่ กินกับต้มกบตัวเมื่อละ
อืม
โอ้
ลายแนวอยู่ออกมาผัดโอ๊กคือกัน
ย่ำย่ำกบบุกบกับฝา ย่ำนี่ ตำบักทั่วนั่นแหล้ว
มีรถมาสองคนกับบวกนี่เนี่ย
เอา
ตัวกัน
โอ้ คือบ่น้ำเอา
ต่อนะ ช่วยแห้งสีน้ำ
เอาเขาเข้ายังไง ห่อนเล็กกินเขาก็เหือแตก
ได้จะออกมานอนกินบรรยากาศดีแท้เนาะ
คือสิคือหมอคือเนาะ
ลมพัดบู
ต้องลงแพ็ค มันไปทางไหน ผู้เห็นมันคอย แพ็ค
กิน มาปีไหนเป็นเช้าแล้วกี่
ว่า
ปีนี้ยังสีซ้ำแม่เนาะ
มาบริเวณบริอยากแว่หญ้าบ่ ม่อนไปกรุงเทพนะ ฮะ โอ้มึงตอนมึงเขาขอเงินเด้อ เขาบ่มีเงินซื้อขนมเลย ว่ามันเป็นเนาะ
บอกจะพอมัน พอมาสิพักเงินมาให้เดือนก็ได้เนี่ย โทรศัพท์ตายถือโทรศัพท์ มันผากมันเท่ากับยา
อืม
มันบอกจะพอ พอว่า พอมีเงินผากไว้พอซื้อโทรศัพท์ก็แล้ว บ่ต้องผากมันเท่ากับยา
อ่ามันกินตะขาเลยกบ อืมกระโตมันยังคือเก่า
นี่แทกนะไป
มันแซ่
ไปปั้นเขา
มันลายพอจะอ่อน
บ่ใช่
เอาตอกลงแซ่แล้วแซง อยู่เล่าเด้อ
เอ๊ะจุ่ม จุ่มลงไปเลย
หน้าลงน้อยๆนึง หน้าไปเถายัง ให้ละสามสิบสอง
เอาเราไปกินกุ้งแป้งเขานะ
พึกลงไปเดียว
กะ
มันเปรี้ยว
แล้วเรื่องแบบ
กุ้งหน่อยมัน
จับมือจังมันแดดจังสิไปใส่เออมันหนาวก่อน
อันใด
กุ้ง
มันน้ำอะไรเนาะ
มันบ่มียาว่าน้ำหรือแดดคันปุ่มลงไปแล้วมันได้โลด
อืม
บ่
ใช่มันแรงจนเช้าก็พยายามเอา
น้องอยู่หน้านี่ป่ะ
น้องหน้าตัวพุ่น หน้าหน้าตัว หน้าพ่อหน้าแม่คนพุ่น
มันยังกบ
บ่ใกล้ดอก ใกล้คือกันนั่นแหละ
เอา
ห้อยเหรอให้เรา
อืม
ห้อยจุด ลงไปขวดขวดเอา
ไอ้แก้วน่ะเราใส่บ่เป็นแล้วก็ให้ดาบ้าวบอก
โอ้
ตะกี้ เราบ่เคย
จุ่มลงซื่อ
โอ้ยก็ขาดใส่แล้วใส่บ่เป็นก็แล้วถ้าใส่เป็นเขาให้ไปใส่
อย่าขี้โม้
เป็นก็แล้วตัว
อย่าขี้โม้อย่าขี้โม้ตัวเองใช่บ่เป็นก็ยอมรับแน่
ทิว ทิวทาป้ามันขึ้นมาจากเถื่อว่าจะเข้า
โอ้ยมันแดดไปจะคือตำรวจกันลัด
สี่โมงทิวทา
สี่โมงสิบหกนาทีเขาก็ออกไปเรือน
อืม
เพราะว่าไปวิทย์พอดีตำรวจบ่ลัด
เออ
ประมาณผู้ละมัดนี่แหละ
แม่ แม่คือหานะ
พี่ทำไมรถ เยอะ
อย่าง